เข้ามาขอสวัสดีอีกทีหนึ่งสำหรับที่ชม live streaming อยู่
อ๋อ
เราเปิดไปเบรกหนึ่งแล้ว แต่เรายังไม่พูดเรื่องอะไรเลยนะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook slash เสรีดราม่าชมไปด้วยกันก่อนอ่ะเรื่องแรกเลยแหละอาจารย์แฮชแท็กร้อน แบนลุงพล ผู้ต้องสงสัยแจ้งเกิดจากซุปตาหลักจากจากผู้ต้องสงสัยเป็นซุปตาหลักแสน ก็ว่าก็ไม่ต้องเล่ารายละเอียด คือจริงๆเนี่ยสามสี่อาทิตย์ก่อนเราพูดเสมอ เราพูดทั้งเรื่องจริยธรรมสื่อมวลชน เรื่องตำรวจจะหาคนเจอไหม เรื่องผู้สงสัยเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นผู้ผิด เราพูดไปหมดแล้ว วันนี้เรื่องมันเปลี่ยน เราไม่มีข่าวน้องชมพู่แล้วนะ
คือถ้าเป็นพี่พี่จะไม่เขียนว่าแบนลุงพล
ครับ
พี่จะเขียนว่าไม่อยากดูลุงพลละ
อ่า
เอาแค่นี้พอ
เพราะจริงๆเนี่ยต้องไล่เรียงก่อน คือพอมีพอมีข่าวเนี่ยนะครับ ว่าลุงพลเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัย คนเข้าไปสัมภาษณ์ลุงพลเยอะแหละ แล้วก็เรา
มันมีสถานีโทรทัศน์ปั่นให้เขากลายเป็นคนที่น่าติดตามเอางี้แล้วกัน
อ่า
อ่ามันก็เลยทำให้คนติดตาม
ครับ
ทีนี้เผอิญพี่ไม่ได้ดูช่องนี้พี่พี่อ่านแต่ในไอ้ เฟซบุ๊ก ที่มีคนเขาด่ากันนะนะ
ครับ
ว่าโอ้ยเอามาเยอะแยะมากมายไก่กองเพราะฉะนั้นพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ใช้คำว่าแบนลุงพลแต่พี่ใช้คำว่าพี่เลิกตามลุงพล
อ่า อ่า
เอางี้แล้วกัน ไม่ตามแล้ว
ครับ
เพราะแบนลุงพลเนี่ยมันจะโยงไปถึงว่าไปแบนสินค้าที่เขาสนับสนุนลุงพล
ครับ
ที่เอาลุงพลมารีวิวหรือเอาลุงพลมาพรีเซนเตอร์ซึ่งอันนี้พี่แยกแยะนะไม่เกี่ยวกันเพราะพี่ว่าการที่เขาเอาลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยบางทีเขาได้ทำลายตัวเขาเองเราไม่ต้องมาทำอะไรเขาเลยนะ
จริงๆ หลายคนจะเป็นเหมือนอาจารย์เสรีครับ คือพอไม่อยากชมไม่ได้ตามข่าว ก็จะรู้เรื่องจาก
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เล่านิดเดียวพอพอมีข่าวมาหนักๆเข้าเนี่ย ก็เริ่มมีคนสนใจมากขึ้น มีแฟนคลับ มีคนที่เหมือนให้กำลังใจลุงพลเชียร์อยู่ ฉันเชื่อเธอ เธอดีเหลือเกิน เสร็จปุ๊บ มันก็เริ่มจากคนทั่วไปปุ๊บ ก็มีหมอปลาที่ออกตัวสนับสนุนเลย ว่าเป็นคนใสซื่อบริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ต้องหาแน่นอน เริ่มจากหมอปลานะ จริงๆมีแฟนคลับปุ๊บ พอหมอปลามาย้ำคนก็เชื่อเพิ่มขึ้น เพราะแฟนคลับหมอปลาเขามีของเขาเยอะอยู่ เสร็จปุ๊บ ก็มีสื่อเนี่ย ให้คุณลุงพลลองร้องเพลงซิ อยู่วันหนึ่งก็ไม่เคย ก็มาดูนะด้วยทำไมลุงพลมาร้องเพลงวะ ร้องเพลงไปร้องเพลงมา ก็มีค่ายไปทาบทามให้ออกซิงเกิลนะ ไอ้ไอ้เขามีก๊อปดูเลยนะเพลงลุงพลเนี่ย เพลงลุงพลเนี่ยเนี่ยอันนี้เพลงลุงพลอ่ะ อันนี้คือภาพที่ต่อจากมีเพลงปุ๊บ ขึ้นไป featuring กับจินตหรา พูนลาภ นะก็ไปถึงกินหลับผู้รับอีกเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นความดังก็มาเรื่อยๆคุณอุ๊บวิริยะก็เข้ามาเป็นผู้ดูแลงานให้ซึ่งมีการไปโชว์ตัวแบบแพ็คคู่กับภรรยาของลุงพลป้าแตนออกงานกุศลนะ แล้วก็มีงานโชว์ตัวรีวิวรถยี่ห้อดังที่สกลนครจากนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเริ่มมีสินค้าติดต่อพรีเซนเตอร์แล้วที่เออกระเลิกหน่อยเห็นได้ชัดก็คุณปิ๋มซีโฟถึงขั้นทำกระบวนแห่ขันหมากอาจารย์ ไปขันหมากเชิญต่างๆนานา ปุ๊บเรียกได้ว่าอู้ราคาตัวเนี่ยคนได้ยินก็ตื่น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 เต้นนี่ยังตื่นเต้นเลยอ่ะพรีเซนเตอร์ได้เงินเลขเจ็ดหลักนะยังไม่รวมขายได้นู่นนี่
คือมีทั้งหมื่นทั้งแสนทั้งล้านอันนี้การสามหน่วยมีหมด
ใช่มีครบเลย มีหมดเลยดูสินี่ไปเดินแบบคนแตะตัวกันอื้ออึงมากเสร็จปุ๊บพอมันมีข่าวแบบนี้มันก็เกิดแฮชแท็กที่เขาบอกแหละว่าแบนลุงพลก็มีการรณรงค์อาจารย์ไม่ซื้อสินค้าหรือบริการใดๆที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เพราะลุงพลยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีน้องชมพู่อยู่เหมือนการอำเหมือนการนำผู้เสียชีวิตมาทำมาหากินเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วว่าเฮ้ยเราต้องไม่ใช้คำว่าแบนลุงพล
เราใช้คำว่าไม่ติดตามแล้ว
อ่า เราเบื่ออะไรกันเนี่ยไอ้อย่างก็เบื่อเบื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่คือเรื่องมันไม่คืบหน้าเราไม่ไม่รอตำรวจนะ
ครับ
คือถามจริงก๊อฟที่เราดูแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยคือพี่ตามใน Facebook นะไม่ได้ดูรายการนะ
ครับ
มันมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีฮะอาจารย์มันก็
เออแล้วจะจะทำทำไมอ่ะ
งงมาก
ทำไมเราไม่รอถึงวันใดวันหนึ่งล่ะใช่ไหมทำไมเราไม่รอเหมือนครูปรีชาล่ะ
ครับ จริง
คือตอนนี้เรื่องครูปรีชาก็ไม่มีข่าวแล้วเราก็รอวันศาลตัดสินสุดท้ายได้ดีไหม
ก็จะได้รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงแล้วค่อยว่ากัน
ใช่ แต่นี่เล่นรายวันน่ะ รายวันนี้นะก๊อฟมันมีทั้งบวกและลบนะ
ครับ
บวกก็คือทำให้เขาดังนะ
ครับ
ลบคือเราละเมิดสิทธิเขาแล้วนะ
แต่นี่เขาน่าจะมีความสุขที่คุณละเมิดใช
เพียงแต่เขายอมให้ละเมิดหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือการละเมิดนะ
่ จริงอุ้ยออกทีวงทีวีไปสัมพงสัมภาษณ์กันแบบเนี่ยสนุกสนานเลยอ่ะ แม่สีตางก็แม่สีตางเธอพลาดไปหมดเอางี้อาจารย์ก็ให้อาจารย์วิเคราะห์อีกทีหนึ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดไปสั้นๆแล้วล่ะเรื่องของหลักการตลาดอาจารย์คิดว่าหลักการตลาด
คือหลักการตลาดเนี่ยถ้าเป็นพี่พี่จะคิดว่าเอ๊ะคนที่ชอบลุงพล
ปัจจัยอะไร ครับ อ่าก็ถามว่าปัจจัยอะไรที่เราให้เลือกลุงพล
คนที่ชอบลุงพลกับคนไม่ชอบลุงพล
ครับ
หรือคนเฉยๆกับลุงพลเนี่ย
ครับ
สัดส่วนเป็นเท่าไหร่ นะครับ
ครับ
สมมุติว่าสิบคนเนี่ย ถ้ามีคนที่ไม่ชอบลุงพลห้า
อืม
เฉยๆสาม
ครับ
และชอบสอง
ครับ
พี่คงไม่กล้าเอามาใช้
อ่าก็ดูจากจำนวนผู้บริโภค
พี่ควรจะเสียแปดคนในสิบคน และได้มาแค่สองคน เพราะนี่ไอ้คำว่าแบนลุงพลเนี่ยก็คือเกิดจากกลุ่มที่พี่พูดในพวกห้าพวกสามนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกไม่อยากจะใช้คำว่าแบนลุงพลเพราะสินค้าที่ตัดสินใจเอาลุงพลมานั้นเนี่ย เขาอาจจะกำลังทำลายแบรนด์เขาเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
หรือว่าหรือว่าสินค้าเขาก็มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในสองคนนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าฮะที่อาจารย์บอก
แล้วไปแบ่งลูกค้าทำไมอ่ะ
อ่าเนี่ยที่กำลังจะบอกอาจารย์ว่าเราก็ไม่ควรจะแบ่งลูกค้าเราต้องลูกค้าเป็นก้อนต้องเลือกลูกค้ากลุ่มใหญ่ไว้ก่อน
เออ อ่าฮะ แล้วไปแบ่งลูกค้าออกทำไม คือถ้าเกิดมีคนที่เขามีความรู้สึกว่า ฉันไม่รู้สิลุงพลผิดหรือไม่ถูกผิดหรือถูกไม่รู้ในเมื่อฉันยังไม่รู้
ครับ
ฉันก็คิดว่าไม่น่าที่จะต้องเอ่อเอาเข้ามาเชิดชูขนาดนี้
ครับ
คนที่เขาคิดอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะใช้คำนั่นแหละแบนลุงพล
เอางี้เรื่องหลักการตลาดก็เห็นภาพชัดแหละก็ต้องเลือกต้องอะไรก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะคิดว่าออกลุงมีกระแสสินค้านั้นจะได้ติดกระแสไปด้วยแต่กระแสบวกหรือกระแสลบอาจารย์เนี่ยแจ้งไปแล้วมันจะเป็นยังไง
เราเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเรื่องบวกเรื่องลบอ่ะ
อันนี้ดีกว่า ก็ว่ากระแสลุงพล fever เนี่ยอาจารย์มันสะท้อน บ้านเมืองเรายังไงบ้างอาจารย์สังคมเราเนี่ย
มันสะท้อนตรรกะหรือว่าแนวความคิดของคน
ครับ
ทำไมล่ะก๊อฟ ก๊อฟอยากเห็นตัวเป็นๆของคนที่กำลังอยู่ในความเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอ การที่เขามาโชว์ตัวเป็นแสดงแฟชั่นโชว์ก๊อฟอยากว่าอุ้ยตัวเป็นๆงี้เหรอ คือถ้าเกิดเป็นดารานะแล้วเป็นดาราที่เราชอบนะแล้วเขามาโผล่แล้วเราอยากเห็นตัวเป็นๆพี่ดูไม่แปลกนะ
เพราะเขาเป็นดารามาก่อน
อ่าแต่คนที่กำลัง
อยู่ในขั้นตอนกฎหมาย
เออ พี่ว่าพี่ไม่อยากจะเห็นแล้วนะตัวเป็นตัวเป็นๆ
เอาจริง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับอาจารย์ที่คนไทยหลงประเด็นอาจารย์จำคดีคุณเปรี้ยวหั่นศพได้ไหม
ใช่จำได้นั่นก็เหมือนกัน
นะก็เนี่ยคือแต่วิธีการเดียวกันนะที่ก็จะบอกคือวิธีการเดียวกันคือสื่อไปให้ความสนใจมากๆเริ่มบอกว่านางสวยดีจะรีวิวเลยครับอาจารย์
ใช่แล้วก็เอาท่ากำลังแต่งหน้าแต่งตามาดูอะไรเงี้ย
งงไหมเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้านเมืองเราอาจารย์
ซึ่งตรงนี้มันเป็นจรรยาบรรณของสื่อจรรยาบรรณของสื่อ
นี่ไงอ่า
แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็เป็นวิธีการคิดของคนด้วย ทำไมเราถึงต้องไปสนใจเรื่องอย่างนี้ สนใจแล้วได้อะไรเหรอ
เนี่ยอาจารย์อาจารย์จำอีหมอนกระเป๋าใบนี้ได้ไหม
จำได้
เนี่ย พอเขาไม่สองคนก่อนเนี่ย pre-order เอ้ยขายดีถึงขั้นมีแบบทำตามตลาดเนี่ยต้องมีกันทุกใบเลยอาจารย์ งงไหม
นั่นแหละวิธีคิดของคน
เขาคิดเองหรือว่ามีใครชักนำให้เขาคิดมาอาจารย์
สื่อไง
<laughs>
สื่อปั่นไง
เราพอก็มาเข้าใจสื่อนะก็ฉันเป็นสื่อมวลชนที่ต้องการเรตติ้งพอเอิญฉันทำข่าวนี้แล้วคนดูฉันเยอะฉันก็ทำอย่างนี้เหรออาจารย์
ถ้าเราคิดได้แค่นั้นเราก็ไม่ควรเป็นสื่อ
อ่ะ โอเคก็ชอบคำถามคำตอบนี้หลายคนชอบตอบว่าก็คนมันสนใจเราก็เลยต้องทำ ถ้าคิดได้แค่นี้อาจารย์บอกอย่าเป็นสื่อเนาะ
เออ
อ่ะก็จบกรณีอย่างนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดชัดอ๋อมีกรณีหนึ่งสิบสามหมูป่าสิบสามหมูป่าเนี่ยไม่ได้รังเกียจรังงอนนะเขาก็เป็นเด็กที่โชคดีมากที่เข้าไปติดถ้ำ แล้วก็รอดออกมาเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตคนก็ยังมีตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเออแบบ
ไม่แต่อันนั้นมันยังน่าศึกษาคุณอยู่กันยังไง
อ่ามันยังมีความดี
คุณรอดได้ยังไงตอนออกมากลัวไหม
ความตั้งใจ
อะไรอย่างนี้
มันก็ยังมีข้อมีมุมมุมมองที่ดีที่พอจะทำให้เป็นแบบ
อ่ะอย่างยกตัวอย่างเรื่องที่ว่า
อินฟลูเอนเซอร์ได้
ที่เขาล่ำลือกันว่าตกลงเอาคนไทยออกมาก่อนเอาเอาชาติพันธุ์มาทีหลังตอนหลังเด็กเขามาตอบเขาเอาคนบ้านไกลออกมาก่อน จะได้ถีบจักรยานผ่านคนบ้านใกล้และแจ้งให้ทราบว่าทุกคนปลอดภัยเห็นไหมเด็กมันคิดอย่างเงี้ย
โอ้ เห็นไหมคืออย่างนี้
เขาคิดเป็นน่ะ
ข่าวดังๆเนี่ยแน่นอนว่าสื่อมีอิทธิพลในการนำเสนอข่าวและผลักดันให้สังคมเป็นไปอย่างไรทั้งสามตัวอย่างข่าวนี้จะเห็นว่าเรามีทั้งคนที่ก็ก็เมื่อมีข่าวแล้วก็เป็นแบบอย่างก็ได้ กับก็ไม่ควรจะเป็นแบบอย่างใด
ใช่แต่วิธีคิดของเด็กน่านายกย่องนะ
ๆนี่ไง บางคนก็ถึงได้บอก ครับ
คือตอนนั้นข่าวลือโอ้โหเนี่ยนะคนไทยได้ออกมาก่อนชาติพันธุ์ได้มาทีหลัง พอเด็กมาคุยกับคุณสุทธิชัยหยุ่นเด็กบอกเลยว่าเลือกคนบ้านไกลมาก่อน จะได้ถีบจักรยานผ่านคนบ้านใกล้ไปแจ้งให้ญาติพี่น้องสบายใจ
ก็จบเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้มีสองคนที่เกี่ยวข้องในเรื่อง คนรับสารอย่างเรา กับคนส่งสารอย่างสื่อมวลชนเราต่างทำหน้าที่ของเราคุณผู้ชมถ้าเราเป็นคนรับสารที่เรารู้ว่าข่าวไม่ดีอ่ะก็ทำเหมือนก๊อฟกับอาจารย์เสรีทำคือฉันก็ไม่ดู
ใช่ ไม่ดู
เรตติ้งเขาจะได้ไม่มาเขาจะไม่รู้สึกว่าฉันทำเพราะคนอยากดู
เออ พอเราไปดูเรตติ้งเขาเลยขึ้นไง
เสร็จเหมือนกันสื่อมวลชนเมื่อกี้อาจารย์พูดดีมาก ถ้าคุณคิดได้แค่นี้
อย่าเป็นเซ
ก็ไม่ต้องเป็นสื่อมวลชนจบเรื่องนี้แบบนี้นะเขาจะแบนลุงพลหรือไม่อยากดูลุงพลก็เป็นเรื่องของเขาที่ดำเนินต่อไป
จ้ะ
นะครับอ่ะไปเรื่องอันนี้เรื่องนี้ใกล้ตัวก็มากเดี๋ยวเล่าข่าวไปก่อนจะบอกความจริงตอนหลังนะครับดราม่าบุฟเฟ่แฮชแท็กชาบูนางในลูกค้าพร้อมสู้หลังเจ้าของร้านเปิดการ์ดฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเรื่องมันเป็นอย่างนี้อาจารย์สี่กันยายนมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งไปทานบุฟเฟ่ที่นี่แหละชาบูนางในก็เขียนข้อความรีวิวว่าเสียความรู้สึก เพิ่งเคยเจอร้านบุฟเฟ่ที่เจ้าของร้านขู่จะคิดขู่จะคิดเงินเพิ่มเพราะอ้างว่าเรากินเยอะเกินไปจนร้านไม่ได้กำไรจากเราถ้ามีความคิดแบบนี้อย่าเปิดร้านบุฟเฟ่ดีกว่า โอ้โหพอโพสต์อย่างนี้คนก็เข้าไปนู่นไปนี่นึกออกไหมอาจารย์ก็อย่างที่เราคุยกันว่าบุฟเฟ่ต้องรู้สิว่าเรากินอะไรก็ได้กินเท่าไหร่ก็ได้กิน มีเวลา
คือกำหนดเวลาได้
อ่ากำหนดเวลาได้
นะฮะกำหนดเงื่อนไขได้
อ่า
ถ้าเขาทำตามเวลาและไม่ผิดเงื่อนไข
และเงื่อนไข
ราคาเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น
คนกำลังตำหนิติเตียนเมาส์มอยเมาส์มอยไปใช่ไหมครับเจ้าของ
อย่างตอนนี้พี่ไปกินซูชิเหรอ พี่สั่งฟัวกราไม่รู้กี่ชิ้นสั่งไปเรื่อยๆเลย
เขาไอ้ร้านที่เขาไปกินประจำที่เป็นข้าวปั้นแล้วมีเนื้อเขาก็สั่งแต่เนื้อเพราะเขาจ้ากินร้านนี้เพราะอยากกินเนื้อ
เออแต่ถ้าเกิดเขามีข้อแม้ว่า
เราอย่างนี้นะ
ไม่ให้สั่งเกินเท่านั้นไม่เกินสั่งพี่ก็จะทำตามระเบียบแต่ถ้าไม่ได้กำหนดไว้จะมาว่าพี่ไม่ได้
เนาะ หลังจากนั้น เจ้าของร้านก็เขียนชี้แจงระบุว่าการทานบุฟเฟ่แปลว่าทานหลากหลายไม่ใช่ทานแค่เนื้อกับกุ้ง
ผมไม่มี
แล้วไม่ทานอย่างอื่นเลย
ไม่มี
แบบนี้เรียกว่าทานเนื้อและทานกุ้งลวกไม่ใช่ชาบู คุณลองทำธุรกิจแล้วแล้วหากเจอพฤติกรรมแบบนี้มาตลอดถ้าเป็นครั้งคราวเรารับได้ถ้าคุณคิดว่าไม่ยุติธรรมกับคุณมันจะยุติธรรมกับเราเหรอคะถ้ายังโพสต์ให้ร้านเสียหายอันนี้แหละที่เป็นเรื่องนะครับเราขอใช้กฎหมายตัดสินแล้วกันนะคะ โอ้โห ทัวร์ลง
นี่ คือคำพูดที่ก๊อฟอ่านมาครั้งแรกนี่ตกพี่ตกใจมาก
ครับ
ว่าการกินบุฟเฟ่ต้องกินหลากหลายไม่จริง ก๊อฟ ถ้าก๊อฟไปกินซูชิบุฟเฟ่แล้วก๊อฟหยิบหน้าเนื้อตลอดนี่พี่ว่าก๊อฟไม่ผิดนะ
นี่ไงส่วนพอทัวร์ลงส่วนใหญ่ก็พูดเหมือนกันเลยลูกค้าไม่ได้ทำผิดกฎร้านและจ่ายเงินบุฟเฟ่ตามปกติเขาก็เป็นสิทธิ์ที่จะสั่งกินอะไรก็ได้ที่อยู่ในเงื่อนไขนะครับ
ใช่ ใช่
หลังจากเป็นกระแสโจมตีเจ้าของร้านชาบูนางในต้องบอกหน่อยนะครับว่าก็ยังไม่สุดยังไม่หยุดนะครับก็แก้ตัวผ่านเพจต่างๆโดยเนี่ยสรุปอันนี้เนี่ยสรุปนะครับลูกค้ารายที่กินร้านของตนมาตลอดสามปีช่วงไหนมาบ่อยก็เดือนละสองครั้งที่ผ่านมาก็สั่งแต่เนื้อกับ สั่งแต่เนื้อหรือกุ้งไม่สั่งอย่างอื่นเนื้อจานหนึ่งสิบสองนิ้ว ทำให้ไม่คุ้มทุนกับลูกค้ารายนี้จึงมีการเดินไปแจ้งกับลูกค้าที่โต๊ะว่าจะขอคิดเงินเพิ่มเนื่องจากลูกค้ากินแต่เนื้อกับกุ้งซึ่งเป็นการแจ้งปรับราคาในครั้งหน้าไม่ได้เก็บเงินเลยเขาพูดอย่างนี้
จะครั้งไหนก็ตามถ้าคุณจะทำนะคุณเขียนเป็นระเบียบเลย ว่าไอ้ชุดห้าเก้าเก้ามันต้องกินอย่างนี้ถ้าชุดถ้าจะกินก็ต้องเจ็ดเก้าเก้าก็ว่าไปสิ
เขาบอกว่าตอนนั้นลูกค้าก็เข้าใจดีคือเขาบอกว่า ก็เดินไปบอกดีๆเพื่อเป็นลูกค้าประจำเนาะตอนนั้นลูกค้าก็เข้าใจดีว่าจะราคาจะเป็นจะเพิ่มสองร้อย และไม่จำกัดเวลาเช่นเดิมคือเข้าใจกันคือเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เก็บเงินเลยนะแค่เดิมอาจารย์เสรีคราวหน้าถ้ามากินเดอะโฟกา
ไม่จะบอกให้
ครับ
ถ้าคุณจะเพิ่มราคาคุณไม่ใช่เพิ่มกับลูกค้าคนใดคนหนึ่ง คุณเขียนเป็นระเบียบของร้านเลย
สุดท้ายเขาบอกแล้วอ้างเรื่องกฎกฎหมายเนื่องจากลูกค้าโพสต์สาธารณะทำให้ร้านเสียชื่อเสียงไม่
อันนั้นไปสู้กันเองพี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเจตนานำกฎหมายมาขู่ลูกค้าแต่อย่างใด
พี่ไม่รู้เรื่องเรื่องกฎหมายแต่พี่รู้อย่างเดียวเท่านั้นว่าบัฟเฟ่ไม่มีการที่จะมาบอกว่าต้องเลือกกินหลากหลายจะมากินอย่างเดียวไม่ได้ไม่จริง
ประเด็นต่อไปที่ เป็นเรื่องก็คือชาบูนางในมันมีหลายสาขา
ใช่สาขาที่เขาไม่เป็นอย่างนี้เขาตกใจ
มันมันก็โดนถล่มกันเละเทะคือแบบไม่กินแล้วไม่กินแล้วนั่นนี่อย่างนี้อย่างนั้น
แต่จริงๆคุณลุงเจ้าของต้นตำรับเป็นคนดีมากนะ
นี่ไง ก็เลยเกิด save แฮชแท็ก save ลุงวันเลิศ
ใช่
ซึ่งคุณลุงวันเลิศเนี่ยเป็นสาขากัลปพฤกษ์ซึ่งคุณเล่าว่าเขาเนี่ยเป็นต้นตำรับเลยนะครับ เป็นต้นตำรับเลยแล้วก็ ระบุว่าคนในร้านกับร้านที่เป็นปัญหาเนี่ยลุงเนี่ยบอกว่าไม่เคยขายแฟรนไชส์ดังนั้นแต่ละร้านแยกกันหมดใครจะเปิดร้านเนี่ย ให้ไปเรียนใช่ให้ไปเรียนแค่นั้นเองดังนั้นจึงอยากให้เข้าใจว่าเป็นการกระทำแบบสาขาใดสาขาหนึ่งไม่
เขาเป็นคนสอน อันนี้ก็น่าเห็นใจสาขาอื่นน่าเห็นใจสาขาอื่นแต่ยังไงก็ตามก็พี่ฟังคำอธิบายแล้วพี่งงมากอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับสาขาอื่นๆ
คุณต้องกินหลากหลายจะกินอย่างใดอย่างหนึ่งไม่จริง
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยคุณคนที่เป็นคนโพสต์เนี่ยนะครับก็บอกว่าจะไม่กินร้านนี้อีกแล้วแล้วเบื้องต้นก็ไปแจ้งสคบแล้วลงบันทึกประจำวันที่หัวสน.หัวหมากไว้
พี่ไปกินบุฟเฟ่ที่เอ่อ เจ ดับเบิลยู Marriott อะนะคะ เวลาเราไปขอฟัวกราเขาจะให้ประมาณสองชิ้นเล็กๆพี่บอกให้เขาจัดให้พี่จานใหญ่เลยอะ
จะได้ไม่ต้องตักบ่อย
ไม่ขี้เกียจไปตักบ่อย เขาก็มาให้นะ
เรื่อง เรื่องนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์ก็ฟังตอนแรกก็ไม่ได้ฟังเลยก็ยุ่งยุ่งอยู่กับการทำงานใหม่ก็ปรากฏว่าเจ้าของร้าน เป็นพี่สาวของเพื่อนสนิท ก็ก็โทรไปหาเลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นน่ะที่เหมือนกับไปบอกอ่ะเขาก็สนใจแต่ลูกค้าประจำเขาก็ตั้งใจจะเกิดเดี๋ยวเขาก็แค่คิดว่าเหมือนกับอาจารย์เนี่ยเห็นกันมาสามปีแล้วว่าเดือนละครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยก็ตั้งใจไปบอกแต่เขาก็คิดว่าเขาน่าจะสื่อสารให้ลูกค้าให้ฟังอ่ะไม่ครบถ้วนเขาผิดเองเขาตั้งใจจะบอกแต่จะบอกเหมือนลูกค้ามันจะมีลูกค้าที่แบบบางคนกินเนื้อกินกุ้งกินหมูกินไก่จะไปบอกพวกนี้ก่อนเดี๋ยวจะทำป้ายเขาก็เลยบอกรู้สึกผิดที่เขาก็อาจจะสื่อสารให้ไม่เข้าใจ ส่วนในในโลกออนไลน์สาวแก่ตกใจพิมพ์ด้วยความโมโหล้วนๆในนั้นเขาก็ยอมรับว่าในใน Facebook เนี่ยเขาผิดจริงๆเขาขอโทษก็เขาก็ถามก็ว่าทำยังไงก็บอกว่าก็เนี่ยแหละก็เล่าความจริงอันนี้แหละแล้วก็ขอโทษ
แล้วขอโทษเขาสิ
แล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดเพราะ ตอนแรกไม่มีอารมณ์แต่สื่อสารผิดเราก็ผิดครึ่งหนึ่งอยู่แล้วแต่อันที่สองอารมณ์ล้วนๆนางก็โทรมาถามแล้วว่าจะทำยังไงดีก็บอกว่าสังคมไทยอ่ะพูดความจริงทั้งหมดพูดทีเดียวขอโทษ
อืม
จะไม่มีเรื่องอีกคนจะไปหรือไม่ไปก็บอกเขาไปว่ามันขึ้นอยู่หลังจากนี้แหละว่าบริการของคุณจะเป็นยังไง เป็นพี่สาวเพื่อนพอดีตอนมีข่าวนี้ยังเอ๊ะหรือจะข้ามหรือจะพูดพูด
พี่ว่าตอนนี้เนี่ยนโยบายที่ดีของบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะคะคือทำสามระดับ
ครับ ครับผม
เหมือนเราซื้อรถอะ
ครับ
รุ่น standard รุ่นรอง top รุ่น top ต่อไปแล้วมีบุฟเฟ่แบบนี้
แค่นั้นจริง
standard บุฟเฟ่ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นพรีเมียมบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะจบฝากไว้แล้วกันคนคนทานก็ทานตามใจแหละคนขายก็ต้องเข้าใจเนาะแล้วการ
อ่า แต่อย่านิยามนะ
ใช่
อย่านิยามว่าบุฟเฟ่แปลว่าต้องกินหลากหลายไม่ใช่กินอย่างใดอย่างหนึ่ง
บุฟเฟ่คือกินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้แล้ว
ตามเงื่อนไขของร้าน
ตามเงื่อนไขร้านเช่นถ้าหนึ่งชั่วโมงเราอยู่หนึ่งชั่วโมงไหมล่ะ
อ่า
ถ้าเราอยู่หนึ่งชั่วโมงก็ไม่ผิด
และในหนึ่งชั่วโมงถ้ากินเหลือแล้วจากนั้นต้องจ่ายเขาเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะบอกไว้
อ่าโอเคเนี่ยถ้ามีเงื่อนไขอย่างนั้นเราไม่ว่ากันแต่จะมาบังคับว่าบุฟเฟ่ต้องให้กินนี่คุณกินเนื้อไปสามชิ้นแล้วหมูยังไม่ได้กินเลยกินหมูด้วย
ไม่ได้ร้านแถวบ้านก็ดีไปกว่านั้นอีกนะสมัยก่อนเรากินเหลือเนาะเราไม่รู้ทำไงนางเขียนเลยว่าถ้ากินเหลือแล้วไม่อยากจ่ายเงิน เพิ่มนั้นน่ะสองร้อยบาทเดี๋ยวนางทำใส่ถุงกลับบ้านให้ด้วยแล้วนางก็เน้นด้วยแต่อย่าแบบอย่าร้ายคือคนไทยอ่ะ
เออ
บางคนก็แบบนิสัยบางคนนะก็งั้นทำเยอะๆเพราะเพื่อนก็บอกเออหรือเราต้มใหม่อีกหม้อมึงมึงมึงไม่เอาเนาะเดี๋ยวเขาไม่ทำอีกแต่น่ารักมากเลยนะบอกถ้าเหลือเดี๋ยวเราใส่ถุงให้ ทำให้ดีๆอ้าวเอางี้ทานกันดีๆแล้วกันบุฟเฟ่คือความสุขของคนไทย อาจารย์กับก๊อฟเนี่ยมือกินเนี่ยเราก็ชอบกินบุฟเฟ่เนาะเฮ้อมี
ใครอย่ามาบังคับนะให้พี่กินหลายอย่างพี่ไม่ไปเลยร้านนั้นอ่ะ
ใช่เราก็กินหลากหลายนะเราก็ชอบกินบุฟเฟ่อ้าว
เออพี่ไม่ไปเลยล่ะ
มีข้อความไหมมีข้อความไหมส่งข้อความเข้ามา วันนี้จะตัวเล็กหน่อยนะส่งขึ้นมาไหนส่งขึ้นมาทางไหนคะ อ่า ผมชอบดูตึ๊ดๆมากใครเครียดดีทำไมมีคนแบนช่องนี้ เราตึ๊ดๆไปแล้ว
เฮ้ยรสนิยมเป็นเรื่องที่เขาไม่คุยกัน
อ่า
ศาสนาการเมืองและรสนิยมเป็นสิ่งที่ห้ามถกเถียงไม่จบค่ะ
ใช่คุณชอบก็ดูเราไม่ชอบก็เปลี่ยนแค่นั้นเองเนาะอาจารย์เนาะอ่า
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
มีอีกไหมมีข้อความอีกไหม วันนี้ต้องบอกนะอ่านหนังสือช้าหน่อยเพราะข้อความเล็กมากวันนี้ไม่เคยรู้จักลุงพลเพิ่งได้ยินไม่กี่วันนี้มีข่าวใหม่ๆก็งงว่ามันคืออะไรที่แท้ก็คือเรื่องไร้สาระไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเลยเพลียข่าวนี้มากค่ะ
อุ้ยเต็มร้อยค่ะ
<laughs> อาจารย์ให้เอ็มร้อยเลยก็เหมือนกันนี่คือเรื่องรสนิยมในการรับรับข่าวรับข่าวสาร
เต็มร้อยค่ะ
คนชอบก็ชอบคนไม่ชอบอย่างพวกเราก็เพลียไป
จำไว้เลยนะคะ ความเชื่อทางศาสนานะคะ แล้วก็รสนิยมนะคะการเมืองถ้าอยากรักกันอย่าคุยกันค่ะ
ครับ ไม่คุยกัน ใช่ไม่คุยกันไม่คุยกันก็มีเพื่อนหลายคนที่มุมมองทางการเมืองไม่ไม่ไม่ต้องกันก็ก็ทานข้าวด้วยกันปกตินะครับสังคมเสื่อมค่ะอาจารย์ปลุกปั่นให้เกิดกระแสสังคมแปลกๆไม่มีการพัฒนาสติปัญญาเลย
อย่าคุย โทษคนปลุกปั่นข้างเดียวไม่ได้
อ่า
โทษคนรับสารด้วย
เห็นไหม เราต้องไม่โทษฝั่งเดียวถ้าคนรับสารแล้วไม่ตีความไม่อะไรต่างๆครับ
ถ้าเราไม่ไปดูเขาเนี่ยเรตติ้งเขาตกเขาก็เลิก
อ่า
ก็เราดูอ่ะ
นะฮะอ่ะข้อความต่อไปมาอีกไหมวันนี้คนชมอาจารย์เยอะมากนะสนุกสนาน ยังข่าวเดียวกันไม่เคยดูดูเรื่องลุงพลสงสัยว่าช่องนี้ช่องที่นำเสนอไร้สาระมันนำเสนอเพื่ออะไรแรกๆก็งงว่าคนนี้เป็นใครเลยไปถามเพื่อนถึงรู้ว่าคดีเกี่ยวกับชมพู่คือมันไร้สาระมากครับ
จรรยาบรรณของสื่อแหละ
เอางี้เบรกดีกว่าจะได้พักเรื่องลุงพลช่วงหน้าจะมีดราม่าของโฆษณาโฆษณาหนึ่งนะครับกับเรื่องของวันไหว้ครูที่เป็นดราม่าช่วงหน้ามาคุยกันสักครู่เดียวครับ